โหดเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นสิวแบบสิวเป้งอะ เจ็บนะ เนี่ยคือแบบ แค่จับบริเวณรอบๆก็เจ็บแล้วอะให้ดูใกล้ๆเลยอย่างนี้จริงๆว่า เนี่ยสิวมันแห้งแล้ว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แพรจะมาทำ vlog สิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะเป็น vlog ที่มาติดตามชีวิตน้องสิว นี่เห็นไหม พอดีอ่ะคือแพรอ่ะเห็นรีวิวเจลแต้มสิวอันนึง คือในรีวิวอะค่ะ มันแต้มแล้วก็สิวอะจะยุบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้คือที่แพรดูรีวิวมานะ ตอนนี้แพรก็เลยสิวขึ้นพอดี ก็เลย ได้โอกาสอยากทำบ้าง เจลแต้มสิววันนี้นะคะ ที่แพรพูดถึงเนี่ยก็คือนี้ เพียวรี Rapid All Acne Clear Gel นะคะ อันนี้ก็เป็นเจลแต้มสิวที่สามารถแต้มได้ทุกสิวเลยนะคะ สามารถแต้มแบบสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวผด สิวหัวช้าง สิวเสี้ยนได้ด้วย เดี๋ยวแพรก็จะมาลองแต้มดูนะคะว่า ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แต้มไปแล้วเนี่ย สิวมันจะยุบไหม แล้วก็ มันจะต้องแต้มลงบนสิวประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อวันนะคะ ตอนนี้ตีหนึ่งยี่สิบสี่ มาเริ่มแต้มสิวกันเลยนะคะ
ตอนเนี้ยสิวเนี้ยเขาเขาเรียกว่าสิวอะไรก็ไม่รู้ แต่คืออันเนี้ยมันเม็ดใหญ่แล้วก็ เจ็บด้วย
นี่ก็คือแต้มครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะคะ มาก่อกวนอีกแล้ว โอลาฟ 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 ทำไมถึงมานั่งจ้องกันอย่างเงี้ย นี่นะคะ โอลาฟอะชอบเล่นหลอดมากๆ โอลาฟ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้น้องสิวก็ มีหัวออกมา แต่ยังเจ็บๆอยู่นะคะ เจ็บมาก เดี๋ยวลองแต้มคอยดูอีกทีหนึ่ง หัวเป้งเลย เอา อรุณสวัสดิ์ครับ แต้มสิวอีกหนึ่งรอบนะคะ แต้มน้องเขาเข้าไปนะคะ แล้วก็ รอให้เขาแห้ง ค่อยทาครีมกันแดด แล้วก็แต่งหน้าต่อ วันนี้คือแบบแบบต้องออกไปธุระจริงๆไง จริงๆไม่อยากแต่งหน้า ไม่อยากออกไปไหนด้วย แล้วก็อยากนอนต่อด้วย แต่ว่ามันมีธุระจริงๆก็เลยต้องออกไปข้างนอกนะคะ นี่ตอนนี้แพรออกมาข้างนอกนะคะ เดี๋ยวถ่ายน้องสิวให้ดูก่อน อันนี้มันแต่งหน้ามันก็เลยแบบว่า ไม่เห็นรอย ขอจับก่อน แต่ก็ยังเจ็บอยู่อ่ะ นี่มันผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วนะ แพรทาตอนตีสองใช่ไหม นี่เก้าโมงครึ่ง แปดชั่วโมงแล้วนี่นะ แต่ยังเจ็บเหมือนเดิมอยู่เลย แต่ยุบไม่นะ <laughs> ตอนนี้กลับขึ้นกลับขึ้นรถมาแล้ว คือเมื่อกี้ใส่แมสเดินไปเดินมาอากาศร้อนมากๆ ปากคือลบไปแล้ว คอนซีลเลอร์อะไรต่างๆที่กลบมา มันก็ได้หลุดติดไปกับแมสแล้วเรียบร้อย เพราะว่าอากาศร้อนจนแบบหน้าอบไม่ไหว มันยังเจ็บเม็ดเป้งเลยอะ กะว่าจะนอนแป๊บหนึ่งอะเพราะว่าเดี๋ยวแพทต้องออกจากบ้านอีกประมาณห้าโมงครึ่งแต่ว่าตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่ง อยากนอน ง่วงมาก เพราะว่าวันนี้นอนไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง กลับมาบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้แพทจะมาลบหน้า แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องแต่งอีก แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆแล้ววันหนึ่งอ่ะ คนเราไม่ควรจะล้างหน้าเกินสามครั้ง มันไม่ไหวจริงๆ คือวันนี้มันใส่หน้ากากทั้งวันแล้วอากาศก็ร้อนมาก ว่าแล้วก็ถอดเสื้อดีกว่า <laughs> แต่ว่าแพรก็เลยจะล้างหน้าแล้วก็แบบแพรจะนอนอ่ะ เพราะว่าเมื่อคืนแพรนอนดึกมากๆใช่ไหมตีสามตีสี่เดี๋ยวนี้แพรก็จะใช้แค่แบบ เออโลชั่นสูตรน้ำนมล้างอย่างเดียว แล้วก็ล้างโฟมล้างหน้าด้วย อันนี้คือแพร test เจลแต้มสิวโหดเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นสิวแบบสิวเป้งอะเจ็บนะเนี่ยคือแบบ แค่จับบริเวณรอบๆก็เจ็บแล้วอะใครที่เคยเป็นสิวแบบหัวใหญ่ๆ น่าจะน่าจะ get น่าจะเข้าใจ เดี๋ยวแพรขอไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็ล้าง โฟมล้างหน้า สุดอ่อนโยนก่อนหนึ่งทีนะคะ มาแล้วค่ะ ล้างหน้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสิวกันเฮ้ยทุกคนอยากจะบอกว่าตอนเนี้ย อุ๊ยสิวมันแบบว่ามันแบบใหญ่แล้วก็เปล่งกว่าเมื่อคืนมากๆ มันเหมือนแบบ เหมือนมันดันหัวออกมาแล้วตอนนี้เหมือนแบบใกล้แตกปุออกมาแล้วอะแต้มไว้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ นอนจ้า นี่นะคะแพรจะแต้มเป็นรอบที่สาม ตอน ก่อนออกจากบ้านอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้แพรก็อยู่บนรถแล้วกำลังจะออกไปข้างนอก ให้ดูสิวอีกรอบหนึ่ง คือน้องเขาจะหายไปใช่ไหมอ่ะ กลับมาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ตีหนึ่งกว่าๆ ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละ มันเป่งมาก ตอนนี้หัวมันสุกแบบ มันกำลังจะแบบ ปุดออกมาแล้วอ่ะ ตอนนี้ตอนจับเข้าไปอ่ะ คือไม่ค่อยเจ็บแล้ว แล้วหัวมันก็ใหญ่มาก พอผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงจากตอนแรกที่ มันเพิ่งขึ้นเลยนะคะ ขึ้นแบบเจ็บๆ แล้วก็เจ็บแบบเจ็บแบบวงใหญ่มากๆ แล้วพอแต้มไว้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ หัวมันก็สุกออกมาเนี่ยแบบเป่งใหญ่ปุดๆเลยอ่ะ การเปลี่ยนแปลงของแพรก็คือ สิวมันหายเจ็บอ่ะ คือมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยเจ็บเหมือนเดิม
ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่ง เนี่ยสิวมันแห้งแล้ว แต่ว่ามันยังมีหัวสิวอยู่ปุดๆ แต่ถ้าเทียบกับเมื่อวานอะ ตอนนี้มันแบบความนูนออกมามันดีขึ้นเยอะเลยนะ นี่ให้ดูสิวอีกทีหนึ่ง อันเนี้ยที่มันขึ้นเป็นแบบแดงๆ เลือดๆอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่แพรไปอาบน้ำล้างหน้ามา พอดีว่าน้องสิวมันระเบิดบุ้ง พอมันระเบิดปุ๊กออกมา แพรก็เลยแบบว่าสะกิดสะกิดบีบบีบมันนิดนึงแบบให้มันให้หัวมันออกมาให้หมด ตอนนี้ก็คือไม่เจ็บสิวเลย แพรกดได้แล้วก็แบบ ไม่เจ็บอะแล้วมันก็ไม่นูนปูดออกมาเท่าไหร่แล้วอะดูแบบข้างๆนี่ นี่มันมันเรียบเลยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เพราะว่าเขามี แอคนาไซลิกเทคโนโลยี ที่เสริมประสิทธิภาพระหว่าง แอคนาซิดอล บี จี และ salicylic acid ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ตัวยาซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้นค่ะ โดยเขาจะเข้าไปจัดการสิวด้วยวิธีการสลายการอุดตันของไขมันที่สะสมในรูขุมขนค่ะ
แล้วเวลามันซึมเข้าผิวไปอ่ะ มันก็จะค่อยๆปล่อยตัวยาออกมา ซึ่งก็จะช่วยจัดการสิวของเราได้นะคะ โดยเขาจะเข้าไปควบคุมความมันส่วนเกิน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงสามารถช่วยลดการเกิดสิวใหม่ได้ แล้วก็ช่วยจัดการสิวได้ทุกชนิด แต่เวลาที่สิวหายไปแล้วเนี่ยยังช่วยลดโอกาสการเกิดรอยสิวได้ด้วย เพราะว่าเขามีสารสกัดจากดราก้อนบัตแล้วก็สารสกัดจากหอมแดงนะคะ รวมทุกอย่างไว้ในอันนี้อันเดียวเลย คือแบบแต้มตัวนี้ไปตัวเดียวก็แบบสิวหายปุ๊บก็เตรียมแบบรักษารอยต่อไปได้เลยในตัวนะคะสำหรับวิธีการใช้ก็คือแต้มเช้าเย็นต่อเนื่องกันติดต่อกัน มันก็จะทำให้สิวยุบดีมากขึ้น ส่วนอันเนี้ยถ้าเกิดใครที่สนใจอ่ะก็สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons แล้วก็ร้าน Boots นะคะ หรือว่าไปสั่งซื้อที่ Facebook กับ ไอ จี ของเขาได้เลยนะคะ ขนาด แปด กรัม สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ อ่า นี่นะคะแต่งหน้าเสร็จแล้ว เห็นไหมตรงสิวอะ ต่างกับเมื่อวานมาก ต่างนะ อันนี้แพรแพรว่าแพรไม่ได้คิดไปเอง เอาจริงๆ ผ่านไปแค่วันเดียวเอง เห็นไหม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Vlog สิวของแพรก็จบเรียบร้อยแล้ว ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีอะไรที่อยากให้แพรแบบทำถ่ายคลิปอะไร ทำคลิปแบบแนวไหนทำอะไร หรือว่าอยากแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรให้ ให้แพรแบบลองรีวิวให้ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้คือแพรชอบนะคะ แนะนำเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย